มนูเมธารม นักเรียนเซนต์คาเบรียล เลขประจำตัว ห้าสองหนึ่งหก ครับ ก็คือผมได้เข้าโรงเรียนมา ประมาณ สิบกว่าปี ซึ่งอยู่ออกไปชั้นมัธยมปีที่หก ก็มีความรู้สึกประทับใจ ตลอดมาว่าเราเนี่ย เป็นศิษย์เก่าของเซนต์คาเบรียล ไม่ว่าเราไปอยู่แห่งหนใดเราก็ยังคิดถึงโรงเรียนอยู่เสมอ อดีต เป็นความทรงจำที่ดีมาก เพราะว่าเรามีเพื่อนตั้งแต่รุ่นเล็กๆ เรียนมาด้วยกันตลอดระยะเวลา การทำกิจกรรมก็คือเราก็เล่นเหมือนเด็กๆ แต่ ที่ทำให้เราไม่ลืมกันเพราะว่าเราอยู่กันมานาน นะฮะ เราก็มีความผูกพัน ไม่ว่า จะจบ มา นานเท่าใดเราก็ยังมีความจำที่ดีครับ
ขอบคุณครับ